ไปซ่อน
เฮ้ยเอาศพไปซ่อนเล่นทีเดียวกันเล่นทีเดียวกันเล่นทีเดียวกันเล่นมุมนี้เล่นมุมตรงนี้เล่นมุมตรงนี้เล่นมุมตรงนี้สวยเอาศพไปไว้ด้านหลังไกลๆเลย
เอาศพไปไหนอ่ะลุง
ผมโดนซ้ำนะ
ไม่มึงซ้ำดิมึงซ้ำดิ
อันนี้ไฟกันตรงไหนอ่ะ
หน้ากระดาษคาสิโนหน้ากระดาษคาสิโน
ที่หน้าคาโน
เฮ้ยเราต้องได้นะเราต้องได้นะมันเยอะนะมันเยอะนะ
สามตัว
เธอวิ่งไปไหนแล้วพี่
เฮ้ยมึงเอากลางไฟดิกลางไฟมันเอาศพเพื่อนเราอะ
มาไปตรงนี้ดิมาไปตรงนี้ดิไปตรงนี้ดิมึงมาไปตรงนี้ดิมึงมาไปตรงนี้ดิไอ้กดให้ก่อนกดให้ก่อนกระสุนหมดกดให้ก่อนกดให้ก่อนกระสุนหมด
ไอ้เหี้ยล้มมาล้มอีกทำไมวะเนี่ย
พี่มีคนมารับผมป่ะ
เฮ้ยปืนยิงให้หน่อยดิปืนสองตัวสวยจัดโอ้โหกูที่กูตาย
มึงมาสวยจัดเอาทางนู้นเอาทางนู้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงชุบเพื่อนดิเหี้ย
นี่ตรงไอ้นี่เลยสี่แยกก่อน
พี่ตรงเข้า
เมืองอ่ะ
ตรงเข้ามาเลยตรงเข้ามาในเมืองเลยไปทางเส้นโรงพยาบาลน่ะ
กูบวกอยู่กูบวก
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
เลยไล่บัมเลย
ตรงไหน
ไอเบียร์เข้า
สี่แยกสี่แยกสี่แยกออกเมืองสี่แยกออกเมือง
เนี่ย
โอเคโอเค
เข้ามานะตรงบ้านโทนี่อ่ะ
เนี่ยก่อนออกนอกเมือง
ก่อนออกนอกเมืองครับก่อนออกนอกเมือง
ลองรถอ่ะ
เส้นรองรถอ่ะ
ขึ้นมาคาสิโนแล้วขึ้นมาคาสิโนแล้วเราเยอะกว่าเราเยอะกว่าเยอะเลย
เอาดิ
ตรงไปนี่นาโนหน่อย
นาโนนาโนนาโนมันเอาเพื่อนเราไปนาโน
ไปเอาไปเอาโดนแล้วโดนตำรวจแล้วโดน
เฮ้ยนาโนนาโนเยอะจัดนาโนนาโนมันเอาศพเพื่อนเรา
ตรงแยกสามแยกอ่ะ
มาสามแยกคาสิโนหน่อยมาสามแยกคาสิโนหน่อยเว้ย
เฮ้ยเพื่อนตายเยอะแล้วเนี่ยเร็ว
ไปเลยพัดไปเติมเลยพัด
อะไรพี่
เดี๋ยวคนรถไม่ไปไกลก่อน
เพื่อนโดนแล้วนะเพื่อนโดนแล้วนะคาสิโนอ่ะ
คาสิโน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 
มีเอ็มพีป่ะ
มายัง
เฮ้ยถอยออกไปกูจะวางถอยถอยถอย
โอ้โหมารับมา
เลยมาดิลุงเขาจะวางลุงเขาจะวางมาเลยลุงเขาจะวางดักตัวเอง
มันวางแล้วมันวางยังมี
รูปพังนะรูปพังนะ
วางนะนะวางนะ
มึงจับดิมึงจับตัวลมดิ
ไปปืนนอกไฟก่อนพี่
เฮ้ยกูโดนนะกูโดนนะกูโดนนะ
จับดิจับดิ
รีบมานะ
จับดิจับดิเราไหวเราไหวเพื่อนเราไหวเราไหว
ปืนมาหน่อยปืนมาหน่อย
บาโลมาตัวลมบาโลตัวลมเยอะตัวลมเยอะมาทำหน่อย
ตายเถินตาย
เอาตัวบอกเพื่อนเอาตัวไปเอาตัวไปเราไหวเพื่อนเราไหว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 ไหนเชี่ยไหนไหนไหนตัวไหนเปรี้ยวไว้ตา
นั่งอย่างนี้ไม่ไหวแน่สวยเอาหน่อยศพออกมา
อีโก้ยังไม่ดึงศพเลยโหไม่ไหว
มาเล่นกลางหนูเพื่อนมาเล่นกลางหนูมาเล่นกลางหนูกลางหนูมาเล่นกลางหนูมาเล่นกลางหนูมาเล่นกลางหนู
อีโก้เลย
ขอไม้มาซ้ำดิขอไม้มาซ้ำดิขอไม้มาซ้ำดิหน้าแลนหน้าแลนหน้าแลนไม้มาซ้ำหน่อยหน้าแลน
แล้วยังไงยังไง ไปล้มไปล้มไปล้ม
ไหวเพื่อนไหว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 เอาศพด้วยเอาศพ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 ตัวนี้ตายสองตัวนี้ตายสองศพมาศพมาศพมาเอาศพเพื่อนเอาศพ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 เพื่อน ขัดดิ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 
ยิงหน่อยดิเฮ้ยเจ
มันยืนแอบอยู่อ่ะกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำตรงทางเข้าเลนแดง
เฮ้ยเพื่อนฮัลโหลเพื่อนมาเล่นกลางถนนมาเล่นกลางถนนมาเล่นกลางถนนหน้าแลน StarTown กับ StarTown หน้าแลนเพื่อนหน้าแลนหน้าแลนเราไหวเว้ย เฮ้ยปืนหลังปืนหลังระวังหลังปืนหลังปืนหลังปืนหลัง ขับหน่อยพี่ขับหน่อยพี่ต่อขับหน่อยพี่ขับหน่อย เฮ้ยฮัลโหลเพื่อนมาเล่นหน้าแลนหน่อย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 มาเล่นหน้าแลนมาเล่นหน้าแลนมาเล่นหน้าแลนเราไหวเราไหว
สวยแฟงเอาศพ
เฮ้ยเอาศพเพื่อนก่อนดิเอาศพเพื่อนก่อนดิเอาศพเพื่อนก่อน
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยแฟมชุบเพื่อนหน่อย
เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อย เราไหวเราไหวเราไหวเราเล่นรวมกันเราไหว
ไอ้เหี้ยมึงกูสอยกระจอยคุย เนี่ยเดี๋ยวไปสามนะเดี๋ยวไปสามเดี๋ยวไปต่อ
ยิงหน่อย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  เล่นไปไหมเล่นไปเล่นไปชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่ เฮ้ยมึงดึงเพื่อนด้วยนะเว้ย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อน
เฮ้ยมึงชุบเพื่อนด้วยนะมึงชุบเพื่อนด้วยนะ
ยิงมันยิงมันในวอลเลยเยอะเลย
เพื่อน
ได้สองสามตัวนะพี่
ยิงยิงมายิงมายิง
ปืนอุ้มศพมัน
ครับเรียกว่าออกคุกอยู่ธนาคารล่าง
ฮัลโหลไหวหยิบศพดิหยิบศพแล้วชุบโอ๊ย
หยิบศพเลยชุบหน่อย
สตาร์คอมมู
ก่อนที่กูจะแคป
เฮ้ยเพื่อนตายมึงหยิบศพหน่อยด้วยตรงข้างๆเนี่ยหยิบศพหน่อย
ไล่ปืนเลย
ยิงคนที่ซ้ำ
หยิบศพหน่อยเพื่อนตายสองตรงนี้เพื่อนตายสอง ชุบอีกคนนึง
โรยออกมารอถนนใหญ่ได้ปะ
ได้
ไอ้ตรงยิงปืนตรงกูหน่อยยิงปืนตรงกูหน่อย
เฮ้ยเอาหน่อยดิมึงเอาหน่อยดิมึงเอาได้มึงเอาได้มึงกักศพดิมึงกักศพศพไปแอบไปทิ้งเอาศพแอบไปทิ้ง
ศพไปซ่อน
เฮ้ยเอาศพไปซ่อนเล่นทีเดียวกันเล่นทีเดียวกันเล่นทีเดียวกันเล่นมุมนี้เล่นมุมตรงนี้เล่นมุมตรงนี้เล่นมุมตรงนี้สวยเอาศพไปไว้ด้านหลังไกลๆเลย
เอาศพไปหน่อยครับลุง
ไม่มึงซ้ำดิมึงซ้ำดิ
อันนี้ไฟกันตรงไหนอ่ะ
หน้ากระดาษคาสิโนหน้ากระดาษคาสิโน
พี่นาคาโน
เฮ้ยเราต้องได้นะเราต้องได้นะมันเยอะนะมันเยอะนะ
สามตัว
เธอวิ่งไปไหนแล้วพี่
เฮ้ยมึงเอากลางไฟดิกลางไฟมันเอาศพเพื่อนเราอะ
มาไปตรงนี้ดิมาไปตรงนี้ดิ ไปตรงนี้ดิมึงมาไปตรงนี้ดิมึงมาไปตรงนี้ดิ ไอ้กดให้ก่อนกดให้ก่อนกระสุนหมดกดให้ก่อนกดให้ก่อนกระสุนหมด
อ้าวไอ้เหี้ยล้มมาล้มอีกทำไมวะเนี่ย
พี่มีคนมารับผมป่ะ
เฮ้ยปืนยิงให้หน่อยดิปืนสองตัวสวยจัดโอ้โหกูให้กูตาย
มึงมาสวยจัด
เอาทางนู้นออกทางนู้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงชุบเพื่อนดิไอ้เหี้ย
ไม่ต้องยิงต้องยิง
ปืนยิงปืนยิงปืนยิงปืนปืน
ชุบงูจัด
ปืน ปืนยิงหน่อย
ลุมยัดนะลุมยัด
สวย เล่นไปเล่นไหมเล่นไป
เล่นไป
โอ้ยเฮียเล่นไปเฮียเลยมึงเฮียแม็กแก
เลย ไปกลับไปกลับไปกลางไฟไปเลยไม่ต้องไปวัดไม่ต้องไปวัดไม่ต้องไปวัดกลับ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 
โหลยิง
ไม่ต้องไปวัดไม่ต้องไปวัดเลย
เฮียมึงไปไหน ไปไหนมึงไอ้เฮียแม็ก
เสร็จแล้วจ้า
มาดิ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 
มาลุกไปลุกไป เฮ้ยมึงหาเพื่อนที่เพื่อนอยู่รถกักตามเขาตามตึกอ่ะหาเพื่อนหน่อย
ไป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 
มันหลุดแล้วตัวเนี้ย
กูต้องไม่ตายกูต้องไม่ตาย
ทำเลยทำเลย
ไอ้โฟนน้ำเลยโฟน
เยอะไปเยอะไปเยอะไป
เล่นกันนะเล่นกันนะ
พี่หมดนะพี่ป่าปล่อยมาข้ามเลยสวย
เดี๋ยวยิงกันเดี๋ยวยิงกันเดี๋ยวยิงกันยิงกันไปก่อน
พี่มีเพื่อนจะอุ้มนะต้องช่วยเพื่อนนะแล้วเราอุ้มสวนได้นะพี่ ตายตายตาย
โฟน
เพื่อนเราโดนอุ้มมาสองคนนะ
อะไรให้เป็นตำรวจไปให้ตำรวจจัดการเลย
แพ้ไฟว่ะ มันเยอะกว่าเรามากันทีละคนสองคนด้วยเรามากันทีละคนสองคนมันเลยแบบไอ้นี่อะดิ มันเลยโดนกันเรื่อยๆอะ มาแบบคนสองคนอย่างเงี้ยมันมากันไม่พร้อมเขามาพร้อมกับเราถ้าเรามาพร้อมอะได้ ถ้ามาพร้อมมาไหวเรามากันทีละจิตทีละจิตทีละจิต ไม่ได้บวกอีกแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ได้บวกเลยที่หลังไอ้เหี้ยตีพาบวกไว้บวกแล้วด้วย ไม่บวกดีกว่า ในใจเนี่ยไม่อยากบวกด้วยซ้ำนะเนี่ย พูดจริงๆจากใจเลย ไม่น่าบวกอ่ะ